สำบายดีครับ ทักทายไหวตลอด รอนายครับ อยู่ในรถนี่ครับ วักไปเอาของลงมาแล้วครับของก็อยู่ข้างหลังคนครับ ใส่รถไว้ก็เลยมาอุ่นเครื่องรถครับ เพิ่นสิไปใส่กับบ่ทันฮู้ครับ เตรียมตัวเตรียมใจครับ เอาไว้ล่วงหน้านะครับผมเตรียม เตรียมรอคอย โอ้ยเหยียบบัตรประชาชนหล่นเสีย โอ้ย รถคันนี้จักว่าไฟมันเปิดหม้องใดผมบ่ทันฮู้อยู่นี่ เปิดไฟเปิดหยัง มันเป็นจั่งใด ตอนนี้เปิดไฟหยังนี่ บ่เปิดหรอกผมเปิดบ่เป็นครับ บ่ฮู้ว่าจะเปิดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ทักทายนะครับช่วงเที่ยงวัน ทุกท่านครับ อ่ะ เข้ามาก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับคลิปนี้สิเอาไปตัดต่อ ครับ ให้มันยาวๆไป สวัสดีครับทุกท่านครับ <coughs> มาคลิปนี้ก็ ชีวิตคือการรอนะครับ มานี่ สิไปใส่อีกเนาะมื้อนี้เนาะนี่แหละครับมาตรงนี้ นี่ สมาคมจงหัวมีแต่ภาษาจีนพี่น้องเอ้ยประมาณบ่ดอก นี่ครับย้ายมาเมืองนี่ข้างหน้าครับนายแม่เพิ่นก็อยู่นี่ล่ะ อ๋อ นักร้องวัยเก่า ครับ ก็พามา นายแม่พามาผมก็มาเอาเอาบรรยากาศมาให้มึงครับ นี่นะครับ จังใด ชีวิตก็คือการรอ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 กันเพียบรอกันเพียบสตาร์ทรถรอเจ้านายครับ อืมเสร็จรถรอก็มีครับ อ่ะพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศมาให้มึงชีวิตคือการรอโอ้โทรศัพท์ผมคือฮ้อนแต่ว่า ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องรถก่อนนะ อ่ะ เป็นจังใดก็ว่ากันไปครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ หม่องนายแม่มาครับนี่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  ครับสมาคมจงหัว ครับพี่น้องนี่แหละครับ ที่ไปที่มา จะไปแล้วไปบ่นี่ แต่ว่าของขึ้นรถแล้วพี่น้องเออ ผมก็รอครับ ขณะนี้ก็ นี่ครับ สิบสี่นาฬิกา สี่สิบสามนาทีข้าวยังบ่ทันได้ลงท้องอยู่พี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ